สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไป หามุมกินกาแฟชิลๆนะครับง่ายๆริมน้ำริมนาซึ่งเป็นสไตล์ที่ผมเนี่ยชอบมากคือการหาความสุขง่ายๆรอบตัวเรานะครับ และวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงกล่องจาก Unito นะครับเป็น Stanley Lunchbox นะครับว่าเขามีดีอย่างไรแล้วก็ผมชอบตรงไหนนะครับแล้วเรามาเปิดกล่องกันดูนะครับว่าผมเนี่ย เอาอะไรมาในกล่องบ้าง และแน่นอนนะครับจริงๆจะรีวิวที่สตูดิโอเราก็ได้แต่ว่า ผมคิดว่าเจ้าสิ่งเนี้ยมันมีไว้เพื่อการออกเดินทางนะครับผมอยู่ที่ไหนมาดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนา แล้วก็ตามเคยนะครับไปไหนช่วงนี้ไปไหนก็ฝนตกตลอดเวลาโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวฝนตกจะอดกินกาแฟอีกนะครับเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะฮะ กินกาแฟดีๆโลกไม่จำนะครับเราต้องมากินในที่ที่มัน ชิลๆนิดนึง โอเค เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ตามชื่อนะครับก็คือเป็นรุ่น Lunchbox นะครับ Lunchbox ก็คือว่าเป็นจริงๆแล้วผมคิดว่าเขาออกแบบมาเพื่อการ เก็บอาหารเก็บเป็นกล่องอาหารนั่นเองเหมือนปิ่นโตบ้านเราอ่ะก็คือข้างในเนี้ยเก็บกล่องอาหารแล้วก็มีที่ใส่น้ำเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเจ้าตัวนี้ วัสดุก็เป็นสแตนเลสนะครับ ก็มีที่ล็อกอย่างแน่นหนาอย่างดีนะครับ นี่ข้างในมันเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาทุกอย่างออกมาก่อนแล้วกันเพื่อแล้วก็อธิบาย เป็นตัวตัวกันไปนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่ลืมนะครับ ที่จะเอากาแฟมานะฮะแล้วลืมกาแฟเฉยนะครับ โอเค สิ่งแรกที่ทุกคนจะได้มานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ภายในตัวนี้ก็เป็นที่โล่งๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีแถมตัวนี้มาด้วย ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นที่ อ่า ที่แขวน แก้ว เฮ้ย อ่า ที่แขวนอุปกรณ์แก้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมได้มาจากแบรนด์ Unito นะครับ เขาจะมีแถมสติกเกอร์มาให้ให้เราตกแต่งตัวกล่องของเราได้ด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งนะฮะ เดี๋ยวเราตกแต่งกันนะฮะ หลังจากนั้นในชุดเซตนะครับ ถ้าเราซื้อจาก Unito อ่ะเขาจะให้นี่มาด้วย อันนี้คือทีเด็ดของเขานะฮะ ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริม นี่ครับ อุปกรณ์เสริมไว้วางของได้นั่นเองนะฮะ นี่ก็เปรียบเสมือนเป็นชั้นวางของนั่นเอง นี่คือชุดเซตของเขาที่จะได้มานะครับ จริงๆแล้วตรงเนี้ยจะเห็นพี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถวางกระบอกน้ำนะครับ แล้วก็อ๋อมีกระบอกน้ำมาให้ดูนะฮะอ่าสายดำต้องชื่นชอบนะครับ ก็ปกติแล้วก็คือข้างในนี้นะครับ เราก็จะใส่แบบกล่องอาหารที่เราซื้อมากลับไปปิกนิกปิกนิกหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วอันนี้ก็คือวางตรงนี้แล้วก็เนี้ยเหน็บมา เห็นนะ นี่เห็นไหมก็อยู่แล้วครับ แล้วก็วางกล่องอาหารแล้วก็ปิดนั่นเองนะครับ คือคือมันเป็นที่วางกระบอกน้ำนั่นเองนะฮะ อ่าก็เอามาก่อน วันนี้สายแคมปิ้งสายกาแฟเนี่ยเขาชอบเอามาเป็นอุปกรณ์ในการเก็บกาแฟหรือออกไปแคมปิ้งออกไปทำกาแฟข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เลยมาให้ดูว่าผมเนี่ยพกอะไรมาบ้างในเจ้ากล่องนี้นะครับ โอเค สิ่งแรกที่ผมพกมาแน่ๆนะครับ ก็คือแบรนด์เดียวกันนะครับจาก Unito นะครับ ก็คือกาแฟ Unito นั่นเองนะครับ ซึ่งทำมาให้เหมาะกับตัว moka pot ที่พกมาในนี้อ่าเฮ้ยเป็นกาแฟที่เหมาะจริงๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ สายหม้อต้ม สายกาแฟ bialetti เนี่ย ใช่เลยนะครับ ลองกันดูนะฮะ และที่แน่ๆที่ห้ามขาดเลยก็คือเตาแก๊สและตัวหัวเตานั่นเองนะฮะโอ้มีปลาด้วย น่าตกปลามาก นี่นะครับ ก็เป็นที่วางสวยๆสำหรับสายพ็อปสายถ่ายรูปเนี่ย ก็ใช่เลยนะครับ โอเค และไฟแช็กเผื่อเอาไว้นะครับ เผื่อที่จะเวลาจุดไฟแล้วมันไม่ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้นะฮะ สำรองเอาไว้เสมอนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็จะมี อันนี้ครับห่อมาอย่างดีนะครับ เพราะว่าสำคัญมากๆ ก็คือตัวบดกาแฟนะครับ ของผมไม่พกพาเนี่ยก็จะเป็น วัตซีเปรสโซ่นะฮะ ที่ใช้บ่อยณตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่ตวงอ่าเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ อ่าพี่ของเก่าชึบนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรดีอะพี่ เรียกเขาเรียกว่า แบนแล้วกัน เป็นเป็นขวดวิสวิสกี้แบนพกพานะครับ แต่ผมเอาไว้ใส่น้ำครับ ใส่น้ำไปเนี้ยมันก็จะทำให้ใช้น้ำใส่ไปในตัวอ่า moka pot ได้พอดีครับ มีน้ำเหลือด้วยนะฮะ ก็เยี่ยมไปเลยนะครับ ถือว่าเข้ากันได้อย่างดีนะฮะ นี่เป็นไงล่ะสายดำนะครับ นี่สายดำอ่านอกจากนั้นแล้วผมก็จะมีสิ่งนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็คือ ชุด drip พกพานั่นเองนะครับ เพราะว่าที่พกมาเพราะบางทีเราอยากกินกาแฟสองแบบก็ตามนะครับ หรือว่าอันนี้ผมเอามาใช้เอาตัวเบสมันเนี่ยมาใช้เป็นแก้วกินกาแฟนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันครับผม
And tell me, honey, will we go far?
Listen, baby, don't break my heart.
Yeah, this road is long ahead. Yeah, this road is long ahead. Let's take it slow.
La da da la da la da la da da la da la da la da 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 da.
No, we don't know now what we'll find.
Take a chance, love,
And leave doubt behind. Yeah, this road is long ahead. Yeah, this road is long ahead. Let's take it slow. Yeah, This road is long ahead. It'll be worth it in the end. Just take it slow.
If there's a way now to count the days
Until the end, love, that's all I'll say,
all I'll say. Singing la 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 da da la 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 la.
You are the one I want.
You're the one I need.
You are the one I want.
You're the one I need.
You are the one I want.
You're the one I need.
You
are the one I need. And tell me, honey, will we go far?
Listen, baby, I won't break your heart.
และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆนะครับ นอกจากความเป็นกล่องเก็บอุปกรณ์กาแฟแล้วเนี่ย สิ่งนี้มันคือพ็อปดีๆนี่เอง สายถ่ายรูปเล่นสายพ็อปเนี่ยต้องชอบมากๆครับ และของผมเนี่ยชอบเอามาทำแบบนี้ครับ
I don't know where I've been, I don't know where I'm going. Been holding on to the past, but this life keeps on moving. Don't you worry about me, I'm gonna leave this all behind
tonight.
And it may take a little time.
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องแชมป์ว่างและแชมป์เที่ยวด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ